สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้เราจะมานั่งอาบแดดกันนะคะ วันนี้นะคะ Jeyupin จะพามา ทา น้ำมันบำรุงผิวนะคะ เพราะว่าถ้าเราตากแดดอยู่นานๆนะคะ ผิวเราก็จะแห้งนะคะ จากความร้อนนะคะ จากลมร้อนนะคะ เราจะใช้น้ำมันวันนี้นะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ดูซิว่าจะเป็นครีมหรือเป็นน้ำนะคะตอนนี้อุณหภูมิ 26 องศานะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงที่ประเทศฮอลแลนด์นะคะ ที่บ้าน Jeyupin นะคะเนี่ย อันนี้ก็คือกระปุกเดิมนะคะ อันนี้ เนี่ยเขาละลายเป็นน้ำใสๆเลยนะคะ น้ำมันมะพร้าวนี่หลายๆคนถามว่าเอ๊ะน้ำมัน Jeyupin ทำไมเป็น ครีมสีขาวก็เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ นี่นะคะ ผิวอะไรจะได้ ผิวเนียนสวยนะคะ แล้วก็เป็นผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ผิวจะคล้ำลงนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าผิวคล้ำนะคะ ก็สวยดีนะคะ แล้วทำให้ผิวของเราเนียนนะคะ แล้วก็ จุดด่างดำไม่ตกกระจุดด่างดำนะคะ หมายความว่าก็คือบางทีเราทาครีมนะคะ บางทีก็ไม่ทั่วถึงพอเราทาน้ำมันแล้วทั่วถึงพอโดนแดดหน่อยนะคะ ผิวเราก็จะไม่ด่างดำนะคะ เป็นจุดๆก็คือผิวจะเรียบเนียนไปเลยนะคะ คือ ผิวคล้ำแบบสวยงามเรียบเนียนไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มีทะเลคนเยอะมากค่ะ อากาศร้อนนะคะ นี่นะคะ Jeyupin ก็จะนั่งอยู่ระเบียงนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะบำรุงผิวของเรานะคะ วิตามิน น้ำมันมะพร้าวนะคะ มีวิตามิน E นะคะ ช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ ปกป้องผิวแห้งกร้านนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ แล้วยังทำให้ผิวเราเนียนสวยนะคะ เป็นผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ใครๆก็อิจฉานะคะ ถ้าใครจะทา ครีมกันแดดทับอีกรอบก็ได้นะคะ ปกติครีมกันแดดก็จะมีน้ำมันวิตามินอ e อยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นน้ำมันตัวอื่นนะคะ แต่น้ำมันมะพร้าวนะคะ จะมีวิตามินอ e ในตัวอยู่แล้วนะคะ ช่วยป้องกัน การแสบไหม้จากแสงแดดนะคะ แล้วก็บำรุงผิวของเรานะคะ ให้ผิวเราเรียบเนียนนะคะ ทาบ่อยๆนะคะ ทาบ่อยๆแล้วก็นั่งอาบแดดนะคะ สัก ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องนานนะคะ ผิวเราก็จะเนียนสวยนะคะ เรียบเนียนสวยไปเลยนะคะ จะไม่เป็นกระจุดด่างดำนะคะ ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ สาวๆลองทำดูนะคะ ขาก็เหมือนกันนะคะ เราก็ทาเลยนะคะ ประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีเยอะแยะเลย ใช้ทาที่จักแร้นะคะ แล้วก็โกนขนจักแร้ได้ด้วยนะคะ โกน ขนหน้าแข้งก็ได้นะคะ ได้หลายๆอย่างนะคะค่ะ แล้วก็ ช่วยนวดหน้านะคะ คล่องขึ้นนะคะ หมายถึงถ้าน้ำมันอยู่บนใบหน้าของเรานะคะ จะทำให้ ในการนวดหน้าเนี่ยไหลลื่นดีนะคะ หรือนวดตัวนะคะ หลายๆสปานะคะ จะใช้น้ำมันมะพร้าวนวดตัวนะคะ แล้วก็ผสมอโรมากลิ่นหอมๆเข้าไปนะคะ แต่ถ้านวดหน้าเนี่ยก็จะช่วยบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ให้เนียนนะคะ ผิวเนียนลดริ้วรอยนะคะ แรกๆก็ต้อง แรกๆอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ได้ผลจริงไหม Jeyupin ยืนยันนะคะ Jeyupin ใช้มา 5-6 ปีแล้วนะคะ น้ำมันมะพร้าวมีติดบ้านไว้ตลอดค่ะ คือยืนยันนะคะว่าต้องมีติดไว้นะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใช้ทาแผลยังได้เลยนะคะ แผลบาดนิ้วมือหรือแผลอะไรอื่นๆนะคะ หรือว่า รองเท้ากัดส้นหรือนิ้วนะคะ หลังจากที่เราถอดแล้วเราก็เอาน้ำมันทานะคะ ก็คือทำความสะอาดล้างน้ำให้สะอาดก่อนแล้วก็ทานะคะ แล้วก็คือมันมีความรู้สึกดีขึ้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยสมานเพราะว่าเรื่องผิวพรรณของเราอยู่แล้วนะคะ แล้ว มีวิตามินอ e นะคะ ค่ะ ค่ะสาวๆต้องมีไว้นะคะ เนี่ยช่วงนี้อากาศ เย็นๆนะคะ หรือว่าใครอยู่ในห้องแอร์นะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ผสมกับโลชั่นหอมๆหรือหัวน้ำหอมก็ได้นะคะ จะทำให้ หอมมากๆเลยนะคะค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ